โอ้อัลเลาะห์ ฉันบอกพระองค์ฉันกำลังเจ็บปวด พระองค์ทรงตรัสว่า พวกท่านอย่าได้หมดหวังต่อพระเมตตาของอัลเลาะห์ ฉันบอกพระองค์ ไม่มีใครรู้สิ่งที่อยู่ในหัวใจของฉัน พระองค์ทรงตรัสว่า พึงทราบเถิด ด้วยการรำลึกถึงอัลเลาะห์เท่านั้นที่ทำให้จิตใจสงบ ฉันบอกพระองค์ผู้คนมากมายทำร้ายฉัน พระองค์ทรงตรัสว่า ดังนั้นจงอภัยให้แก่พวกเขาเถิด และจงขออภัยให้แก่พวกเขาด้วย ฉันบอกพระองค์ฉันรู้สึกเดียวดาย พระองค์ทรงตรัสว่า เรานั้นใกล้ชิดเขายิ่งกว่าเส้นเลือดชีวิตของเขาเสียอีก ฉันบอกพระองค์บาปของฉันนั้นมีมากมายเหลือเกิน พระองค์ทรงตรัสว่า ใครเล่าที่จะอภัยโทษบรรดาความผิดทั้งหลายให้ได้ นอกจากอัลเลาะห์ ฉันบอกพระองค์ฉันเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยุ่งยากในชีวิต พระองค์ทรงตรัสว่า ดังนั้นพวกเจ้าจงรำลึกถึงข้าเถิด ข้าก็จะรำลึกถึงพวกเจ้า ฉันบอกพระองค์ฉันมีความฝันมากมายที่อยากให้มันเป็นจริง พระองค์ทรงตรัสว่า จงวิงวอนขอต่อข้า ข้าจะตอบรับแก่พวกเจ้า เนื้อหาบทความบีแบล็กชีฟ อัลฮัมดุลิลละห์ หวังว่าคำดำรัสของอัลเลาะห์จะเป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตให้เราทุกคน อินชาอัลเลาะห์